หนังสือตื่นรู้ทางจิตวิญญาณที่อ่านไปก็ตื่นเต้นไปค่ะ เป็นงงว่านี่คือแบบอ่าน fiction อยู่หรือเปล่า เล่มนี้นะคะ The Monk Who Sold His Ferrari ค่ะ พระเฟอร์รารี่และความหมายของชีวิตนะคะ 7 หลักการสู่ความสุขและความสมดุลที่คุณนำไปใช้ได้ตลอดชีวิตค่ะ จริงๆเล่มนี้เนี่ยพลอยก็มีรีวิวไปนิดๆหน่อยๆแล้วเนาะตอนที่ได้ทำ unbox ไปคลิปก่อนๆหน้านี้นะคะ แต่ว่าพออ่านจบแล้วว่ารู้สึกว่าอยากจะเอามาแชร์กับทุกคนมาก เพราะว่าเป็นหนังสือที่ได้อะไรมาเยอะมากๆเลยอะคือเล่มเนี้ยมันเหมือนเป็นแบบคัมภีร์การตื่นรู้ที่แบบไม่ใช่ธรรมะในรูปแบบที่เข้าใจยากๆอะ แต่ว่ามันเป็นเรื่องของความธรรมดาความธรรมชาติมากๆ ธรรมชาติ grounded ธรรมชาติที่แบบ รอบตัวเรา ธรรมชาติที่อยู่ภายในตัวเรา โดยรวมก็คือเหมาะกับคนที่อยากจะเข้าใจในเรื่องของการตื่นรู้ทางจิตวิญญาณ คนที่อยากจะเข้าสู่เส้นทางการตื่นรู้ทางจิตวิญญาณ แล้วก็ยิ่งเหมาะมาก โดยเฉพาะอย่างยิ่งกับคนที่เข้าสู่เส้นทางนี้แล้วค่ะ คือพูดได้เลยว่าสาย spiritual อ่ะต้องอ่านนะ เล่มเนี้ยเหมือนเป็นครูบาอาจารย์อีกท่านหนึ่งเลยอ่ะที่จะมาช่วยไกด์แล้วก็ช่วยทำให้เราเข้าใจพิจารณาในสิ่งที่สมควรแก่การพิจารณามองเห็น แล้วก็ปรับพฤติกรรมอะไรบางอย่าง ความคิดอะไรบางอย่าง มุมมองอะไรบางอย่างของเราได้ เล่มเนี่ยมันจะทำให้เราได้มองเห็นแล้วก็รู้แจ้งในอะไรหลายๆอย่างได้มากขึ้นได้ง่ายขึ้นค่ะ เพราะฉะนั้นเล่มเนี้ยแบบสมควรที่จะได้อ่านกันมากๆเลยอะเพราะฉะนั้นในคลิปนี้นะคะก็คือจะเป็นรีวิวในส่วนของทั้งแบบเฮ้ยหนังสือเล่มนี้มันเกี่ยวกับอะไรยังไงเนื้อเรื่องการเล่าเขาเป็นยังไงอะไรเงี้ยแล้วก็รวมถึงสิ่งที่พลอยได้จากการอ่านเล่มนี้ด้วย ซึ่งมีประมาณ4เรื่องนะคะ เปรยๆเอาไว้ให้ก่อน ก็จะมีเรื่องของอันแรกเป็นความล้มเหลว แล้วก็เรื่องของสติ เรื่องของความอุดมสมบูรณ์ แล้วก็เรื่องของ oneness ซึ่งทั้งหมดทั้งมวลเนี้ยก็เป็นการตกตะกอนจากสิ่งที่เราได้อ่านแล้วก็ได้มาจากหนังสือเล่มนี้นะคะ แต่ว่า มันไม่ใช่ทั้งหมดที่เราได้และไม่ใช่ทั้งหมดที่หนังสือมอบให้ เป็นแค่ส่วนหนึ่งเท่านั้น คือถ้าเกิดว่าใครที่ได้ฟังคลิปวันนี้แล้วรู้สึกกระตุกอะไรบางอย่าง แนะนำว่า ควรหาอ่านค่ะ เพราะว่ามันยังมีอะไรอีกมากมายเลยที่พลอยไม่ได้หยิบมาเล่าในคลิปวันนี้นะคะเพราะฉะนั้นเริ่มต้นกันที่ว่าหนังสือเล่มนี้มันคือเรื่องราวอะไรยังไงนะคะ คือบอกก่อนว่ามันอยู่ในหมวดจิตวิทยาพัฒนาตัวเองนะ แล้วก็ออกไปในเชิงแบบ พัฒนาจิตวิญญาณด้วยก็คือลึกลงไปกว่าจิตใจเรื่องของความรู้สึกหรืออารมณ์นะคะ แต่ว่าเป็น ลึกเข้าไปภายในจิตวิญญาณของเรา มันเป็นเรื่องราวของทนายชื่อดังคนหนึ่ง ที่อยู่ๆเขาก็เกิดการล้มตึงลงไปกลางห้องพิจารณาคดีค่ะ แบบเหมือนกับกำลังสู้กันอยู่ในศาลอยู่ดีๆอะไรเงี้ย อยู่ก็คือแบบหมดสติไปเลย แต่ว่านั่นน่ะมันเหมือนเป็นเหตุการณ์ที่เป็น wake up call ของเขาเลย หลังจากที่เขาฟื้นขึ้นมาค่ะ เขาไม่ได้กลับไปเป็นทนาย แล้วก็ไม่ได้ใช้ชีวิตแบบเดิมอีกเลย เขาก็ได้เริ่มต้น สู่การเดินทางภายในด้วยการเดินทางไปที่สถานที่แห่งหนึ่ง ทำให้เขาเหมือนกับเป็นการเปิดประตูสู่การเดินทางเข้าไปภายในจิตใจภายในจิตวิญญาณของตัวเอง แล้วก็ณสถานที่แห่งนั้นน่ะเขาได้ค้นพบกับปรัชญาอะไรบางอย่างในการใช้ชีวิต ความคิด วิธีการคิด วิธีการปฏิบัติ จนเขาได้ฝึกฝนปฏิบัติ แล้วก็ได้รู้แจ้งในอะไรบางอย่าง ได้เติบโตทางจิตวิญญาณ แล้วก็เกิดการเปลี่ยนแปลงในชีวิตละกัน แบบเหมือนกับมันจะมีคำบรรยายบางอย่างที่เขาบอกว่าเพื่อนเขาอะเห็นว่าเขาดูแบบหนุ่มลงดูเด็กลงอย่างเห็นได้ชัดเลยอะไรเงี้ย อันนั้นก็คือเป็นการเปลี่ยนแปลงภายนอกนะคะ แต่ว่าภายในอ่ะก็คือยิ่งกว่านั้นอีก ทีนี้สิ่งที่หนังสือดำเนินไปอะค่ะ เป็นคุณทนายคนนี้ที่ล้มลงไปกลางห้องพิจารณาคดีอะค่ะ คือเขาไม่ได้เป็นคนเล่าเรื่องเองโดยตรง แต่ว่าเขาอะนำพาสิ่งที่เขาได้เรียนรู้จากสถานที่ที่เขาไปฝึกปฏิบัติเนี่ยมาเล่าให้เพื่อนเขาฟัง ในหนังสือมันก็เลยจะเป็นเหมือนแบบบทสนทนาที่เพื่อนคุยกันแบบเพื่อนเล่าให้เพื่อนฟังว่าได้ไปเจออะไรมาบ้าง ได้ฝึกฝนอะไรบ้าง แล้วที่สำคัญคือสิ่งเหล่านั้นมันเปลี่ยนแปลงชีวิตเขายังไงอะไรเงี้ย ทีนี้อันนั้นคือรูปแบบของการมีบทสนทนาเนาะ แต่ว่ารูปแบบของการเล่าเรื่องค่ะ เขาก็จะมี analogy ที่เหมือนเป็นแบบ เหมือนเป็นการเล่านิทาน แล้วก็มีสัญลักษณ์อะไรบางอย่างที่เป็นตัวแทนของ ความหมายทางธรรมที่เขาอยากจะเล่าให้เพื่อนเขาฟัง มันก็จะเป็นอะไรที่ค่อนข้างที่จะ จับต้องได้ เข้าถึงได้ ไม่ยาก ประมาณนี้ อันนี้ก็คือเป็นแบบคร่าวๆว่าหนังสือเล่มนี้เป็นการเล่าเรื่องแบบไหนเกี่ยวกับอะไรนะคะ ทีนี้เนี่ยก็อยากจะมาแชร์ในสิ่งที่พลอยได้จากการอ่านหนังสือเล่มนี้ก็แล้วกัน 4 เรื่องอย่างที่บอกไป อันแรกเนี่ยเป็นเรื่องของความล้มเหลว เดี๋ยวขอหาโค้ดที่แบบ ในหนังสืออ่ะเขาพูดถึงความล้มเหลวเอาไว้ได้ค่อนข้างดีเลย เขาบอกว่าชีวิตไม่มีสิ่งที่เรียกว่าความผิดพลาด มีแต่บทเรียน ประสบการณ์เลวร้ายไม่มีอยู่จริง มีแต่โอกาสในการเติบโตเรียนรู้ แล้วก็ก้าวต่อไปบนเส้นทางแห่งการบรรลุศักยภาพสูงสุดของตัวเอง การต่อสู้ดิ้นรนทำให้เราแข็งแกร่ง แม้แต่ความเจ็บปวดก็เป็นครูที่ยอดเยี่ยมได้ คือพลอยรู้สึกว่าตั้งแต่เราตื่นรู้เนี่ยเรามีมุมมองต่อ ความล้มเหลวอะต่อความทุกข์ต่อความเจ็บปวดที่เข้ามาเปลี่ยนแปลงไปด้วยการใช้ law of reflection เข้ามาปรับมุมมองของตัวเอง คือเมื่อไหร่ที่เราเจอความล้มเหลว หรือเจอความทุกข์หรือเจอปัญหาอะไรที่มันทำให้เรารู้สึกแบบปวดใจอะไรเงี้ย เราจะมีความคิดหนึ่งขึ้นมาเสมอว่าเฮ้ยสิ่งเนี้ยกำลังสะท้อนบอกอะไรกับเรา ถ้าเรื่องเนี้ยถ้าปัญหาเนี้ยไอ้ความล้มเหลวเนี้ยมันไม่ใช่เรื่องบังเอิญที่เกิดขึ้นน่ะแต่มันเป็นสิ่งที่จำเป็นจะต้องเกิดขึ้นกับเราอ่ะเราจำเป็นที่จะต้องเรียนรู้อะไรจากเรื่องนี้ โดยเฉพาะอย่างยิ่งถ้าเกิดว่าเรื่องมันเป็นแบบเรื่องซ้ำๆที่เกิดขึ้นแบบซ้ำๆรูปแบบเดิมๆแบบเป็นแพทเทิร์นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เราก็จะเริ่มกลับมาหาตัวเองที่ภายในแล้วว่าเฮ้ยมันน่าจะต้องมีอะไรบางอย่างที่เป็นสัญญาณนะเหมือนแบบเรียกเราให้กลับมาสำรวจว่าอะไรที่อยู่ภายในของเราที่มันจำเป็นจะต้องกลับมาสำรวจ กลับมา คลี่คลายมันอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าไอ้ปัญหาที่มันเกิดขึ้นแบบซ้ำๆอะไรเงี้ยค่ะก็อยากให้ทุกคนมองว่าชวนมองแล้วกันเนาะว่าคือบางทีอ่ะเราอาจจะติดกับความรู้สึกที่ว่าเฮ้ยปัญหาที่มันเกิดซ้ำๆอ่ะเราต้องพยายาม แก้ไขไอ้ความล้มเหลวที่มันเกิดขึ้นอ่ะเราต้องแก้ไขเพื่อไม่ให้มันเกิดซ้ำอีก สำหรับตัวพลอยอ่ะพลอยรู้สึกว่า มันอาจจะเป็นอะไรที่เรียกว่าไงกดดันการเรียนรู้ของตัวเองเหมือนกันนะกับ mindset ที่ว่าเราจะต้องพยายามหาให้ได้ว่าเราเรียนรู้อะไรจากเรื่องนี้เพื่อที่เราจะไม่ได้ผิดพลาดซ้ำพอนึกออกไหมว่าแบบแค่ฉันล้มเหลวอ่ะแค่ความทุกข์ที่อยู่ตรงหน้าเนี่ยฉันก็เจ็บปวดจะแย่กับไอ้สิ่งที่มันเกิดขึ้นแล้วแล้วการที่จะต้องมาพยายามรู้แจ้งทำความเข้าใจสิ่งที่มันเกิดขึ้นอ่ะมันไม่ใช่เรื่องง่ายเลยนะเพราะฉะนั้นก็คืออยากจะบอกกับทุกคนว่าแบบ เวลาที่ปัญหามันเกิดขึ้นซ้ำหรือความล้มเหลวมันเกิดขึ้นซ้ำในรูปแบบเดิมไม่เป็นไรใจเย็นๆกับตัวเองในการที่จะทำความเข้าใจและเรียนรู้กับเรื่องนี้สิ่งที่สมควรที่จะบอกกับตัวเองไม่ใช่ว่าเฮ้ยทำไมยังไม่เข้าใจทำไมยังปล่อยให้ความผิดพลาดความล้มเหลวมันเกิดซ้ำแต่เราควรจะกลับมาหาตัวเองแล้วสำรวจดูว่าจริงๆแล้วอะไอ้ความซ้ำๆที่มันเกิดขึ้นความล้มเหลวซ้ำๆที่มันเกิดขึ้นเนี่ยภายในของเราอะมันกำลังบอกอะไรมันบอบช้ำจากเรื่องอะไรกันแน่ ยกตัวอย่างเช่นเนาะถ้าสมมติว่าเราทำธุรกิจ แล้ว ธุรกิจประสบปัญหาล้มเหลวเกิดจากการบริหารจัดการที่ผิดพลาดทำให้เรา ขาดทุนหรือไม่มีกระแสเงินสดในการที่จะ operate business ต่อไปอะไรเงี้ย ทีเนี้ยเราก็พยายามที่จะหา พยายามที่จะเรียนรู้ในเชิงของว่าปัญหาเนี้ยมันเกิดจากอะไรแล้วเราพยายามที่จะไปแก้ไขมัน โอเค เราอาจจะได้มองเห็นว่าปัญหามันอาจจะเกิดจากการที่เราใช้งบประมาณผิดพลาด หรือการฟอร์มทีมที่ไม่ได้มีประสิทธิภาพมากเพียงพอ เราก็อาจจะไปจัดการกับเรื่องของงบประมาณกับเรื่องของ การ manage ทีมใช่ไหมคะ แต่ว่าถ้าเราไม่ได้กลับมาสำรวจว่าสิ่งที่เป็นโลกภายในของเราอ่ะ สิ่งใดที่มันทำให้เราตัดสินใจและกระทำการจัดการบริหารผิดพลาดเหล่านั้นน่ะ มันเกิดจากอะไรภายในความรู้สึกภายในปมหรือภายในจิตใจของเราอ่ะมันเกิดจากอะไร ถ้าเราไม่เข้าใจตรงนั้นน่ะ ไอ้ปัญหาเหล่านี้ เมื่อเราแก้ไปแล้ว มันจะวนกลับมาอยู่ดี เพราะฉะนั้นมันไม่ใช่ว่าเราไม่มีความสามารถในการแก้ปัญหา แต่ว่าเรายังไม่เคยกลับมาเข้าใจตัวเองจริงๆต่างหากว่าแท้จริงแล้วอะข้างในเรารู้สึกอะไร มันถึงลีดไปสู่การกระทำและการตัดสินใจเหล่านั้นเนาะ สมมุติว่าไอ้การบริหารจัดการงบประมาณที่ผิดพลาดเนี่ยมันเกิดจากว่า เราอะจริงๆแล้วอะ เรามีปมของการที่โหยหาการได้รับการยอมรับจากคนอื่น การ allocate budget ก็เลยไปอยู่ในหมวดของการ ทำ โฆษณาทำ personal branding ของตัวเองเพื่อลงสื่อโซเชียลเพื่อให้คนน่ะ รู้จักและยอมรับในตัวตนของเรา ทีนี้ budget นั้นน่ะมันไม่ได้ lead ไปสู่การ ได้ผลประกอบการที่งอกเงยขึ้นมาของบริษัทเนาะหรือว่าการบริหารจัดการทีมที่ผิดพลาดมันอาจจะเกิดจาก ปมภายในใจของเราที่เราโหยหาความรักจากคนรอบตัว เราก็เลยพยายามที่จะฟอร์มทีมและจัดการทีมแบบ ครอบครัว ซึ่งมันอาจจะไม่ใช่วิธีการที่มีประสิทธิภาพสูงสุดกับ stage ขององค์กรที่เรากำลังบริหารจัดการอยู่ก็ได้ เพราะฉะนั้นถ้าเรามองเห็นแค่ว่าเรา allocate budget ผิด หรือเรา มีความผิดพลาดในการจัดการทีม แล้วเราไปแก้แค่ตรงนั้น แน่นอนมันวนกลับมาใหม่ได้อยู่แล้ว แต่ถ้าเรากลับไปแก้เรื่องของปมในเรื่องของการโหยหา การได้รับการยอมรับจากคนอื่น การโหยหาความรักจากคนรอบตัว ถ้าเราแก้เรื่องนี้ได้อะสิ่งที่จะตามมาก็คือว่าเราจะเข้าใจ เราจะรู้แจ้ง แล้ว เราก็จะไม่นำไปสู่การตัดสินใจในแบบเดิมๆอีก เนาะเพราะฉะนั้นเหตุการณ์มันก็จะไม่เกิดซ้ำทีนี้แต่ว่าถ้าเกิดว่ามันยังเกิดซ้ำก็แค่กลับเข้ามาสำรวจภายในค่ะว่ามันยังมีร่องรอยอะไรที่เรายังไม่ได้เยียวยาบ้าง นั่นแหละแล้วก็กลับมาดูแลภายในของตัวเรา พลอยเชื่อว่า พอเราจัดการโลกภายในของเราแล้วอะโลกภายนอกก็จะเปลี่ยนเหมือนกัน เนี่ยแหละก็คือเป็นสิ่งที่ หนังสือทำให้เราได้มองเห็นว่าความผิดพลาดที่มันเกิดขึ้นเนี่ยมันอาจจะเกิดจากปมที่อยู่ภายในของเรานะคะแล้วก็ความล้มเหลวเนี่ยมันก็เป็นเหมือนบทเรียนที่จะนำไปสู่การ ให้เราได้รู้แจ้งแล้วมันก็จำเป็นต่อความสำเร็จทุกๆความสำเร็จเลยถ้ามันไม่มีความล้มเหลวเราก็ค่อนข้างยากเนาะว่าเราจะเรียนรู้จากอะไรใช่ไหม ดังนั้นเองมันก็ช่วยทำให้เราเติบโตนั่นแหละ นะคะ เรื่องถัดมาที่ได้ก็คือเรื่องของสติค่ะคือพอได้อ่านเล่มนี้คือจริงๆในเรื่องของการแบบพัฒนาจิตวิญญาณอะ สติ come first มากเลยนะคะทุกคนไม่ว่าจะแบบอยู่ในสภาวะปกติที่เราอาจจะไม่ได้รู้สึกทุกข์หรือว่าไม่ได้รู้สึกสุขหรือเราจะอยู่ในสภาวะที่เป็นทุกข์สภาวะที่มีความสุขก็ตามสติจำเป็นต่อการใช้ชีวิตมากๆมันจะทำให้เราแบบได้ใช้ชีวิตได้ง่ายขึ้นแล้วก็เวลาที่เรามีอารมณ์ในทางลบเราก็จะดับมันได้เร็วขึ้นเราก็แบบจะจัดการกับความคิดหรือว่าการตัดสินใจอะไรเงี้ยได้อย่างเฉียบคมมากขึ้นค่ะคืออย่างที่ในหนังสือบอกอะค่ะว่าถ้าเราทวงคืนอำนาจในการควบคุมจิตใจของตัวเองกลับมาได้เนี่ยจิตใจจะจดจ่อกับสิ่งที่เราให้ความสนใจเท่านั้นถ้าเราไม่ควบคุมจิตใจของตัวเองมันจะควบคุมเรา และการควบคุมจิตใจของตัวเราเองเนี่ยจะเกิดขึ้นได้เมื่อเรามีสติค่ะทีนี้การที่เราจะมีสติเนี่ยมันสามารถฝึกได้ง่ายดายมากเลยนะเรียกว่าเริ่มต้นได้อย่างง่ายดายละกันเพราะว่าเราสามารถฝึกสติด้วยลมหายใจเราได้แล้วที่มันง่ายก็คือลมหายใจอยู่กับเราตลอดเวลาอยู่แล้วนะคะเพราะฉะนั้นมันฝึกเมื่อไหร่ก็ได้ฝึกที่ไหนก็ได้เมื่อไหร่ที่เรารู้ตัวว่าจะต้องฝึก เราก็สามารถฝึกได้เลยเรียกว่าอย่างนี้ละกันเนาะทีนี้ การที่เราเริ่มต้นที่ลมหายใจเนี่ยคือนอกเหนือจากลมหายใจมันจะมีเป็นเครื่องที่ทำให้เราเรียกสติเป็นฐานที่ตั้งของสติให้กับเราได้แล้วเนี่ยลมหายใจมันสะท้อนการใช้ชีวิตด้วยนะ คือการหายใจอย่างเหมาะสม เท่ากับการใช้ชีวิตอย่างเหมาะสมอันนี้คือเรารู้สึกว่าไม่เกินจริงเลยทุกคนลองสังเกตดูก็ได้ค่ะเวลาที่เราหายใจตื้นหายใจตื้นหมายความว่าลมหายใจมันวนเวียนอยู่แค่ในจมูกหรือแค่ปลายจมูกเนี่ย เราไม่สามารถนำพาออกซิเจนเข้าไปกับลมหายใจเข้าไปสู่ร่างกายของเราได้คือมันอาจจะเอาเข้าไปได้แต่ว่ามันอาจจะไม่เพียงพอที่จะทำให้ร่างกายทำงานได้อย่างมีประสิทธิภาพสูงสุดแล้วทีนี้พอเราหายใจตื้นใช่ไหมคะมันออกซิเจนเข้าไปได้ไม่เต็มที่อะไรเงี้ยมันก็จะนำพาให้ร่างกายของเราเข้าสู่โหมดเอาตัวรอดแล้วเวลาที่ร่างกายอยู่ในโหมดเอาตัวรอดเนี่ยมันจะ เกร็งมันจะแบบแข็งเกร็งเหมือนแบบเขาต้องเตรียมพร้อมในการที่จะ ต่อสู้อยู่เสมออะไรอย่างเงี้ยมันเป็นไปตามสัญชาตญาณของความเป็นมนุษย์ละกัน ลองสังเกตดูง่ายๆเลยก็ได้ค่ะว่าถ้าใครมีอาการออฟฟิศซินโดรมเนาะแบบปวดคอบ่าไหล่ปวดหลังอะไรเงี้ยมันอาจจะอยู่ในสภาวะที่มาจากการที่เราหายใจได้แบบไม่สมบูรณ์ก็ได้ ลองสังเกตตัวเองตอนนี้ดูเลยก็ได้ค่ะเนี่ยทุกคนที่ฟังพออยู่ตอนเนี้ยลองสังเกตดูว่าตัวเองหายใจยังไง สัมผัสถึงลมหายใจที่เข้าไปในจมูกอะค่ะว่าเขาเข้าไปผ่านอะไรบ้าง และเข้าไปถึงตรงไหน ลมหายใจของเราลึกลงไปถึงท้องไหม เวลาเราหายใจเข้าท้องเราพองไหม เวลาเราหายใจออกท้องเราแฟบไหม นั่นแหละคือ การหายใจแบบลึก ถ้าเราหายใจตื้นอ่ะ เราจะรู้สึกได้เลยว่ามันจะอยู่แค่นี้แหละ อยู่ตรงจมูกเนาะ หายใจเข้าก็รับรู้อยู่ตรงจมูก หายใจออกก็รับรู้อยู่แค่ตรงจมูก แต่ว่ามันไม่ลึกลงไปถึงปอดถึงท้องของเรา เพราะฉะนั้นลักษณะของการหายใจที่เหมาะสมมันก็จะเป็นลมหายใจที่ค่อนข้างลึก ค่อนข้างยาว แล้วก็ไม่เร่งรีบอ่ะ แบบช้าอะไรอย่างเงี้ย ซึ่งลมหายใจแบบลึกยาวช้าเนี่ยค่ะ มันก็จะช่วยทำให้ร่างกายเราอ่ะเกิดการฟื้นฟูเนาะ มีพลังมากขึ้น จากการหายใจ แค่จากการหายใจนี่แหละ ก็ทำให้ร่างกายมีพลังมากขึ้นได้แล้ว และที่สำคัญพอเรามาสังเกตลมหายใจของตัวเองอ่ะ ไม่ปล่อยให้มันเป็นลมหายใจตื้นอ่ะ คอยสังเกตว่า เอ้ย ฉันหายใจลึกไหม ฉันหายใจยาวไหม ฉันหายใจช้าไหม ฉันหายใจลงถึงท้องไหม มันจะทำให้เราได้สิ่งหนึ่งมาโดยอัตโนมัติ ก็คือสติค่ะ สติมาจากการที่เราได้มีลมหายใจเป็นที่ตั้ง อันนี้ก็คือเป็นวิธีหนึ่งเนาะในการที่จะฝึกเจริญสตินะคะ ทีนี้การมีสติก็จะช่วยทำให้เราอะควบคุมจิตใจได้ดีขึ้น คือเราจะเห็นว่าเวลาถ้าเกิดว่าเรามีสถานการณ์อะไรที่แบบทำให้เรารู้สึกแบบขุ่นข้องหมองใจเข้ามาอะไรเงี้ย เวลามีสติอะเราจะจับทันใช่ป่ะว่าเรากำลังรู้สึกแบบนี้ละ แล้วเราจะเริ่มมองเห็นว่าในหัวของเราอ่ะมันมีเสียงว่าอะไร ซึ่งนั่นก็คือความคิดเนาะ แล้วสติจะนำพาเราไปเจอว่าความคิดเหล่านี้เกิดขึ้นจากความเชื่ออะไร แล้วเมื่อสติเรามีกำลังมากขึ้นนะคะ เราก็จะเริ่มเห็นสิ่งเหล่านี้แบบไวขึ้น ซึ่งเราอาจจะเห็นเขารวบตึงมาใน รูปของอีโก้ หรืออัตตา คืออัตตาตัวตนที่เราสร้างขึ้นมาเพื่อใช้ชีวิตบนโลกใบนี้เนี่ย มันก็เกิดจากอะไรบางอย่างที่อยู่ในจิตใจเราใช่ปะ ผสมผสานกับความคิดความเชื่อต่างๆ จนทำให้เราสร้างตัวตนขึ้นมาเพื่อปกป้องเราเพื่อขับเคลื่อนชีวิตของเรา แล้วมันก็เปิดโหมด ออโต้ไพลอต ให้เรา คิดให้เราใช้ชีวิตให้เรา react ต่อสถานการณ์ต่างๆ ตามสิ่งนั้น และที่มันทำแบบนั้นได้เนี่ย เพราะว่าเรายึดติดว่าไออีโก้หรือตัวตนที่เราสร้างขึ้นมานี้นั้นน่ะ มันคือตัวเรา เราก็เลยยอมให้เขาใช้ชีวิตของเรา เราก็เลยยอมให้เขาดำเนินชีวิตของเราไปตามโหมดที่เขาสร้างเอาไว้ ทีนี้ถ้าเรามีสติใช่ไหมคะ เวลาเจอสถานการณ์ที่มันทำให้เราขุ่นข้องหมองใจ เราเริ่มจับทันว่าเป็นอีโก้ตัวไหน แล้วเรารู้ว่าเฮ้ยไอตัวตนตัวเนี้ยมันไม่ได้นำพาเราไปสู่ความเจริญเติบโตที่มากกว่านี้ แต่ว่ามันแบบทำไมมันยิ่งพาความโกรธมาให้เรา ทำไมมันยิ่งพาความกลัวมาให้เรา เพราะฉะนั้นมันต้องมีอะไรบางอย่างที่เราจะต้องแบบทำให้ตัวตนตัวเนี้ยมันเพลาๆลงบ้างแล้วแหละ พอเราเริ่มมองเห็นกลไกของมันใช่ไหมคะ เราเห็นทันว่าตัวตนตัวเนี้ยเริ่มแสดงบทบาทในสถานการณ์นี้แล้ว เราก็จะรู้ว่าถ้างั้นน่ะ จากเดิมที่ตัวตนตัวเนี้ย อีโก้ตัวเนี้ยจะพาให้เรา react กับสถานการณ์บางสถานการณ์แบบ A เราก็เปลี่ยน ให้ ตัวเราเองเนี่ย ไม่ต้องไปยึดติดกับอีโก้ตัวนั้น แล้ว react ต่อสถานการณ์ในอีกรูปแบบหนึ่ง ซึ่งการ react เนี่ยมันก็จะมีทั้งในเรื่องของความคิดแล้วก็การกระทำเนาะ อย่างในเรื่องของความคิดเนี่ยในหนังสือเนี่ยเขาก็พูดถึง สิ่งที่เรียกว่าทวิภาวะค่ะ คือปกติแล้วอะจิตเราจะคิดได้ทีละหนึ่งอย่าง ถ้าเกิดว่าเรากำลัง react ต่อสถานการณ์ด้วยความคิดลบ คอนเซปต์ของทวิภาวะก็คือเราลองคิดในขั้วตรงข้าม ก็คือการเปลี่ยนมุมมองนั่นแหละ จาก เดิมที่เรามีความคิดในเชิงลบ เราก็เปลี่ยนมุมมองเป็นความคิดในเชิงบวกที่มันเป็นขั้วตรงข้ามกันของความคิดนั้นๆ แล้วก็ที่สำคัญคือนอกเหนือจากการมองเห็นแบบไอ้ขั้วตรงข้ามกันของความคิดการเปลี่ยนมุมมองเหล่านี้เนาะ ถ้าเรามีสติมากเพียงพอเนี่ย เราจะเริ่มมองหาความรัก ให้เจอได้ในสถานการณ์ต่างๆ คือถ้าเกิดว่าเราสามารถมองเห็นความรักในสถานการณ์นั้นได้อะทุกอย่างจะคลี่คลาย ลงไปได้อย่างรวดเร็วและเบาบางขึ้นมากๆ คุณจะเจอชีวิตที่สงบสุขมากขึ้นมากๆค่ะ เรื่องถัดมาก็คือเรื่องของความอุดมสมบูรณ์ มีโค้ดอันหนึ่งในหนังสือนะคะ ที่เราก็รู้สึกชอบมากๆ ก็คือฉันเป็นมากกว่าที่เห็น ความแข็งแกร่งและพลังทั้งหมดทั้งมวลบนโลกอยู่ในตัวฉัน คืออันเนี้ยมันน่าจะเป็นประโยคที่ทำให้เราอะเข้าถึงความอุดมสมบูรณ์ได้มากๆ คือหมายถึงว่าเข้าถึงความรู้สึกอุดมสมบูรณ์ได้มากๆอะเพราะว่า สำหรับเราแล้วเนี่ยความอุดมสมบูรณ์มันอาจจะไม่ใช่การยึดติดอยู่กับสิ่งภายนอก ไม่ใช่การยึดติดอยู่กับเงินทองหรือทรัพย์สินที่เรามีเนาะแต่ว่ามันคืออิสระในการใช้ชีวิต มันคือความรุ่มรวยในการใช้ชีวิตไม่รู้ว่าใช้คำถูกต้องหรือเปล่าแต่มันเป็นฟีลประมาณนั้น ความรุ่มรวยนะไม่ใช่ความร่ำรวย ซึ่งหนังสือก็บอกว่าการตัดสินใจด้วยความมุ่งมั่นว่าจะทำตามความฝัน และทำให้ชีวิตมีความหมายมากกว่าที่เคยเนี่ยมันจะทำให้เราเข้าถึงความรู้สึกอิสระนั้น แล้วก็ถ้าเราได้ทำตามสิ่งที่เรารัก เราจะบรรลุทุกสิ่งที่ปรารถนา งานที่เราทำเนี่ยจะเป็นเหมือนการเล่นสนุกค่ะ มันจะแบบไม่ได้รู้สึกเหมือนแบบกดดันว่าต้องทำงานอะไรอย่างเงี้ย แล้วนั่นแหละก็คือความรุ่มรวยในการใช้ชีวิต การเล่นสนุกไปวันๆน่ะทุกคน นี่ก็คือแบบ ก็คือความอุดมสมบูรณ์ที่เราใฝ่ฝันแล้วหรือเปล่า ไม่รู้นะ อันนี้สำหรับเรามันเป็นแบบนั้นนะคะ ก็หนังสืออะมีอีกประโยคนึง อีก2ประโยคละกันที่อยากเอามาฝากในเรื่องนี้ก็คือว่าทุกวินาทีที่คุณคิดถึงความฝันของคนอื่น หมายความว่าคุณได้พรากเวลาในการบรรลุความฝันของตัวเองไป คนที่ศึกษาผู้อื่นเป็นคนฉลาด แต่คนที่ศึกษาตัวเองคือผู้รู้แจ้ง จะเห็นได้ว่าการตื่นรู้ทางจิตวิญญาณน่ะ มันคือการกลับเข้ามาหาตัวเองภายในตัวเองอย่างแท้จริงเลย ทุกสิ่งทุกอย่างคือแบบ ไม่ว่าโลกข้างนอกจะเป็นยังไง มันเป็นเพียงแค่สิ่งสะท้อนสิ่งที่อยู่ภายใน ของเราเท่านั้นเอง ทีนี้ในเรื่องของความอุดมสมบูรณ์เนี่ย ก็ถ้าเราอยากจะมีความรุ่มรวยในการใช้ชีวิตค่ะ หนังสือก็บอกว่าให้จดจ่อกับเส้นทางของตัวเอง คือคนอื่นจะพูดถึงเรายังไงเนี่ยไม่สำคัญ สิ่งสำคัญคือเรานั่นแหละพูดถึง ตัวเองยังไง เรานั่นแหละพูดกับตัวเองยังไง ค้นพบให้เจอเป้าหมายของชีวิตตัวเองนะคะ แล้วก็ลงมือทำเพื่อบรรลุเป้าหมายนั้น คือในหนังสืออะมันไม่ได้เป็นแบบ ด้วยความที่มันก็ไม่ได้เป็นหนังสือพัฒนาตัวเองในเวที่เป็นการบรรลุเป้าหมายที่ยิ่งใหญ่ในทางโลก แต่การบรรลุเป้าหมายในชีวิตของหนังสือเล่มนี้ค่ะ ไม่ได้ใช้มาตรวัดทางสังคม แต่เป้าหมายเรานั้นน่ะ คือธรรมที่แบบ คือธรรมะอะ การบรรลุ เป้าหมายของตัวเองก็คือการบรรลุธรรม ซึ่งธรรมเนี้ยมันเป็นสิ่งที่ทุกคนมีติดตัวมาเพื่อเป็นภารกิจบนโลกใบนี้ ประมาณนี้ โดยที่การที่เราจะบรรลุธรรมของตัวเองนั้นน่ะ เราต่างก็มีพรสวรรค์ มีศักยภาพที่ติดตัวเรามาอยู่แล้วในการที่จะทำให้เราสามารถบรรลุธรรมนั้นได้ เพียงแค่ว่าเราต้องกลับมารู้จักตัวเอง เข้าใจตัวเอง เข้าถึงจิตวิญญาณภายในของตัวเราเอง การที่เราได้พบเจอกับความเจ็บปวด ความล้มเหลว ความทุกข์ต่างๆ ที่มันมาเป็นแพทเทิร์นนะคะ มาเป็นรูปแบบซ้ำๆเดิมๆ สิ่งนั้นแหละ มันคือพรสวรรค์ มันคือศักยภาพของเรา ยกตัวอย่างเช่น ถ้าสมมติว่าเราเป็นคนที่มักจะผิดหวังในเรื่องของความรักเนาะ เราอาจจะ อกหักบ่อยๆ โดนทิ้งบ่อยๆ อะไรอย่างเงี้ย ถ้าเกิดว่าเราได้เข้าใจตัวเองผ่านความทุกข์นี้อย่างแท้จริง มันก็จะทำให้เราได้เจอกับความรัก เราจะกลายเป็นผู้ที่เต็มเปี่ยมไปด้วยความรัก แล้วความรักที่เราได้รู้จักจากการเรียนรู้ผ่านความทุกข์เหล่านั้นแหละ จะเป็นสิ่งที่ทำให้เราได้บรรลุธรรม ได้ บรรลุภารกิจที่เป็นเป้าหมายของเราในชีวิตนี้ เพราะฉะนั้นหนังสือก็บอกว่า อย่าใช้ชีวิตอยู่กับสิ่งที่ไร้ความหมายค่ะ จงให้ความสนใจกับสิ่งที่สำคัญและมีความหมายต่อคุณอย่างแท้จริง แล้วชีวิตจะราบรื่น คุ้มค่าและสงบสุข แล้วก็เรื่องสุดท้ายที่พลอยได้จากหนังสือเล่มนี้นะคะ ก็คือ oneness หรือความเป็นหนึ่งเดียวกัน เขาเรียกว่าอย่างนั้นไหม ความเป็นอันหนึ่งอันเดียวกันของสรรพสิ่งบนโลกใบนี้อ่ะ เนี่ยหนังสือก็บอกว่าภายในตัวเราเนี่ยนะ มีทั้งพระอาทิตย์ พระจันทร์ ท้องฟ้า และสิ่งมหัศจรรย์ทั้งปวงในจักรวาลนี้ อันนี้คือในตัวเรา สติปัญญาที่สร้างสิ่งมหัศจรรย์เหล่านี้ คือพลังที่สร้างคุณขึ้นมา สรรพสิ่งรอบตัวล้วนมาจากแหล่งเดียวกัน เราทุกคนเป็นหนึ่งเดียวกัน ก็คือทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ย ล้วนเกิดขึ้นมาจากแหล่งกำเนิดเดียวกัน และมี ความศักดิ์สิทธิ์เหมือนเหมือนกัน เขาบอกว่าทุกสิ่งทุกอย่างบนโลกใบนี้ค่ะ ล้วนมีจิตวิญญาณ เมื่อทุกสิ่งทุกอย่างเหล่านั้นน่ะมารวมกันเป็นหนึ่งเดียว มันก็เลยกลายเป็นจิตวิญญาณแห่งจักรวาล ทีนี้เมื่อเราหล่อเลี้ยงจิตใจและจิตวิญญาณของตัวเอง มันก็เหมือนกับว่าเราอะ หล่อเลี้ยงจิตวิญญาณแห่งจักรวาลด้วย และเมื่อเราพัฒนาตัวเราเอง ก็เท่ากับเราพัฒนาชีวิตคนที่อยู่รอบๆตัวเราด้วย เมื่อเราก้าวเข้าไปสู่ความฝันของตัวเอง ก็เท่ากับว่าเราได้ใช้พลังของจักรวาลอย่างแท้จริง นี่ก็เป็นเรื่องของความแบบสรรพสิ่งล้วนมาจากที่เดียวกัน เป็นหนึ่งเดียวกัน เป็นเรื่องของ oneness นะคะ ไม่ว่ามันจะดูแบบแตกต่างแตกแยกไม่เหมือนกัน แต่ทุกสิ่งทุกอย่างคนล้วนมาจากแหล่งกำเนิดเดียวกัน คืออันเนี้ยมันอาจจะฟังดูค่อนข้างเป็นแบบนามธรรม แล้วก็จับต้องยากนิดนึง แต่ว่าในหนังสืออ่ะเขาก็จะมี สัญลักษณ์หรือว่ามีนิทานที่เอาไว้เปรียบเทียบการเล่าเรื่องที่เป็นนามธรรมให้เข้าถึงได้ง่ายขึ้น มี situation ที่เป็นเรื่องจริงของผู้เล่าอะค่ะ ได้ทำให้เราอะเข้าใจได้ง่ายขึ้นแต่ว่าที่พลอยสรุปมามันอาจจะฟังดูแบบเป็นนามธรรมนิดนึงอะไรอย่างเงี้ย ก็ถ้าเกิดว่าใครอยากเข้าใจได้อย่างมากขึ้นลึกซึ้งมากขึ้น ก็อยากให้ลองไปหาอ่านดูนะคะ แล้วก็ จริงๆทั้งหมดทั้งมวลน่ะพลอยเชื่อว่าคนที่เข้าสู่เส้นทางของการตื่นรู้ทางจิตวิญญาณน่ะ จะ เข้าใจ ไม่มากก็น้อยในสิ่งที่แม้ว่าจะเป็นนามธรรมที่เราพูดไปในคลิปนี้นะคะ แล้วถ้าเกิดว่าใครอยากรู้สึกว่าเฮ้ยมันมีบางประโยค บางข้อความ บางถ้อยคำที่มันทำให้เรารู้สึกสั่นสะเทือนที่หัวใจอ่ะ พลอยแนะนำเลยว่าให้หาอ่านค่ะ เพราะว่าเล่มเนี้ยมันสำหรับเราอ่ะ เรารู้สึกว่า มันทำให้เราเข้าถึงความรู้สึกที่ว่าเราไม่ใช่ มนุษย์ที่กำลังสัมผัสประสบการณ์ทางจิตวิญญาณ แต่เราเป็นจิตวิญญาณที่กำลังสัมผัสประสบการณ์ของการเป็นมนุษย์ อันนี้คือประโยคที่ในหนังสือเขาพูดถึงเลยนะ คือพอ จิตวิญญาณของเราเนี่ยได้ตื่นขึ้น เราได้รับรู้ว่าเราเป็นใครบทบาทที่เรามาบนโลกใบนี้คืออะไร บทบาทในจักรวาลนี้ของเราคืออะไร เราก็จะรู้ว่าเราอะ ไม่ใช่แค่อยู่บนโลกใบนี้ แต่ว่าจริงๆแล้วอะโลกใบนี้อยู่ในตัวเรา อย่าปฏิเสธโชคชะตาของตัวเองค่ะ หนังสือบอกว่าสิ่งที่อยู่เบื้องหน้าและเบื้องหลังคุณแทบไม่สำคัญเลย เมื่อเทียบกับสิ่งที่อยู่ภายในตัวคุณ อย่างที่บอกเนาะ ถ้าเกิดว่าใครรู้สึกว่าบางถ้อยคำบางข้อความของเนื้อหาในคลิปนี้มันสั่นสะเทือนที่หัวใจของคุณนะคะ ลองหาอ่านหนังสือเล่มนี้ ลองหาข้อมูลเพิ่มเติมถึงการตื่นรู้ทางจิตวิญญาณ เพราะว่านั่นคือเส้นทางที่จะทำให้คุณได้เจอกับความสงบสุข ความหมายในชีวิตที่แท้จริง อยากให้ทุกคนได้กลับมาเดินทางภายใน ของตัวเองให้มากขึ้นนะคะ สำหรับวันนี้ก็ไปก่อนแล้วค่ะ บ๊ายบาย